นี่ขวัญทำไมมัวแต่เล่นมือถืออยู่แบบนี้ทำอาหารเช้าไว้ให้เรหรือยัง
เออ พี่เลบอกหนูแค่ เตรียมนมกับขนมปังก็พอค่ะ
นี่เธอซื่อบื้อหรือไงของแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ยังไง นี่เธอเป็นเมียประสาอะไร ทำไมไม่รู้จักทำหน้าที่ของตัวเอง ตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่ที่เนี่ย ฉันยังไม่เคยเห็นเธอทำอะไรเลย ลูกชายฉันไม่น่าจะหน้ามืดตามัวเธอมาทำเมียเลย
คุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอลูกรอแม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ไปทำข้าวมาให้
ไม่เป็นไรครับแม่ วันนี้ผมรีบไปทำงานนะครับ แม่ไปพักผ่อนเถอะนะครับ ขวัญ พี่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะ
พ่อไปทำงานก่อนนะลูก
นี่แกใช้เสน่ห์มารยาอะไรใส่ลูกชายฉันทำไมลูกฉันถึงได้รักได้หลงแกขนาดนี้ คอยดูเถอะระหว่างเสน่ห์ของแกกับฤทธิ์แม่ผัวอย่างฉันน่ะใครมันจะแน่กว่ากัน จะไปซักผ้าเหรอ
ค่ะ
นี่มันเสื้อลูกฉันนี่ เสื้อผ้าลูกฉันอะ ต้องซักมือเท่านั้น ห้ามซักเครื่องเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจก็ไปสิ
ค่ะ
ฉันฝากซักเสื้อฉันด้วยนะ ซักดีๆล่ะห้ามทำขาด ไม่งั้นฉันเอาเรื่องเธอแน่ มองอะไร แม่ผัวฉันนี่ใช่หน่อยไม่ได้หรือไง
เปล่าค่ะ
เปล่าก็ซักสิ มองอะไรล่ะซักเร็วๆด้วย
ค่ะ
โอ๊ย ใครเอาถังขยะมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย เกะกะจริงๆ ลูกสะใภ้แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เหมือนที่บ้านฉันเลย แย่จริงๆ แบบนี้สิเอาเลยตบมาเลย นี่อย่างนี้แหละพวกนี้มันจะต้องเจอแบบนี้ <laughs> อย่างนี้แหละสะใจเว้ย เรกลับมาแล้ว นี่เธอออกไปก่อน เดี๋ยวฉันจะทำอาหารต่อเอง
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวหนูทำเอง
ฉันบอกให้ออกไปไงล่ะ ออกไปได้แล้ว
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้ทำงานเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยเลย พ่อกลับมาแล้วนะลูก ขวัญ วันนี้ข้าวเย็นทำอะไรบ้างล่ะ
เออ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แม่
โอ๊ย
แม่
โอ๊ย
แม่ครับแม่เป็นอะไรไหมครับ
โอ๊ยแม่ปวดหัว
ไปนั่งที่โซฟาก่อนนะครับแม่ ค่อยๆเดินนะครับแม่ ค่อยๆนะครับแม่ นั่งก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับแม่ ดีขึ้นไหม ยังเจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่า
แม่ไม่เป็นอะไรแล้วลูก แม่แค่เวียนหัวนิดหน่อยอ่ะ ก็วันนี้อ่ะแม่ทั้งกวาดบ้านถูพื้นซักผ้าทำงานบ้านเองหมดทุกอย่างเลย
แล้ว ทำไมแม่ถึงทำงานบ้านเองทุกอย่างล่ะครับ
ก็ไม่เห็นขวัญ ดูแต่ทีวีวันๆไม่ทำอะไรเลย แม่ไม่อยากรบกวน แม่ก็เลยต้องทำงานบ้านเองหมดทุกอย่างเลย
ไม่จริงนะคะ หนูไม่ได้อยู่เฉยๆสักหน่อย
ขวัญ ทำไมขวัญพูดแบบนี้ เร นี่แม่ไม่ได้โกหกนะ เฮ้ยเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย มีลูกสะใภ้ก็ถูกลูกสะใภ้แกล้งแบบนี้อะ เร ดูสิว่าขวัญนิสัยยังไง
พอเถอะครับแม่ ขวัญเขาไปทำอะไรให้แม่เหรอครับ ทำไมแม่ถึงได้แกล้งขวัญแบบนี้
นี่ลูกพูดอะไรของลูกอะ นี่แกแอบไปฟ้องลูกชายฉันใช่ไหมนางงูพิษ
ขวัญเขาไม่ได้ฟ้องอะไรผมหรอกครับ ผมรู้เอง รู้ตั้งแต่วันแรกที่แม่ย้ายมาอยู่กับพวกเราแล้วล่ะครับ ผมไม่รู้นะครับ ว่าขวัญเขาไปทำอะไรให้แม่ไม่สบายใจ แต่ตอนนี้ เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับ แล้วขวัญเขาก็กำลังท้องลูกของผม หลานของแม่อยู่นะครับ ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ล่ะครับ
เออ คือ แม่กลัวว่าลูกอ่ะจะรักเมียลูกมากกว่าแม่ ยิ่งท้องแก่ก็ยิ่งจะแย่งความรักไปจากแม่ วันๆอ่ะลูกออกไปทำงานนอกบ้านเหนื่อยก็เหนื่อย แต่เมียลูกน่ะสิอยู่แต่บ้าน วันๆไม่ทำอะไรเลย แม่กลัวว่าเมียลูกอ่ะจะเอาเปรียบลูกนะ
แม่ครับ รักแม่ กับรักเมีย มันคนละส่วนกันนะครับ ถึงตอนนี้ผมจะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่ก็ไม่มีใครมาแย่งความรักของผมที่มีต่อแม่ไปได้หรอกครับ ส่วนเรื่องเอาเปรียบอะไม่มีแน่นอนครับ เราสองคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ถึงขวัญเขาจะไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอก แต่งานในบ้านเขาก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย และที่สำคัญ ขวัญเขาก็ยังรัก แล้วก็ดูแลผมดีมาตลอด
แม่คะ หนูไม่รู้นะคะ ว่าหนูต้องทำยังไงให้แม่รัก แล้วก็เอ็นดูหนู แต่หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะเป็นภรรยาที่ดีของพี่เลให้ได้ ที่ผ่านมา หนูทำอะไรให้แม่ไม่พอใจ หรือทำให้แม่ไม่ถูกใจ หนูต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะ
ขวัญ ขวัญไม่ต้องขอโทษแม่นะ แม่ต่างหากที่ต้องขอโทษขวัญ ที่แม่ทำไม่ดีกับขวัญสารพัด เพราะแม่รักเร เขาเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ แม่ไม่อยากให้ใครมาแย่งความรักเขาไปจากแม่ แต่ต่อไปนี้ขวัญก็คือลูกสาวของแม่อีกคน แม่ก็จะรักขวัญด้วยลูก แม่ขอโทษนะ
ผมรักแม่นะครับ